อ้าวขอต้อนรับเข้าสู่งานมอเตอร์โชว์ 2023 นะครับ อันนี้เรามาเปิดที่บูธแลบฟอร์ดเลยนะ หน้าบูธจะเป็น Raptor นะครับแล้วก็เป็น Wildtrak นะครับ โหมีแต่กระบะล้วนเลยอ่ะ บนสุดนั่นจะเป็น Raptor สีส้มเหมือนกัน บูธใกล้ๆกันจะเป็น BM นะจ๊ะ X1 ด้านหน้าจะเป็น X1 นะครับ X3 iX3 3 ล้านกว่าบาท i4 อยู่ด้านใน X7 X7 หล่อไหม The 7 Series 7 ตัวใหม่ ถูกไหม อันนี้ Z4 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 นะครับ 340i สาวๆเดินไปไหนกัน เราหลบกันดีกว่า X4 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 430 อยู่ด้านหน้าเหมือนกัน BM คนเยอะมากเลยนะ แล้วไหนบอกคนไทยจนนะ 430 IM Sport ต่อด้วย Hyundai มีคันใหม่มาเหมือนกันนะ Iconic 5 Iconic 5 กับ Iconic 6 นะครับ เป็นรถอนาคตจริงๆอะ <laughs> ดูหน้าตามาดิ หน้าตาเป็นรถอนาคตใช่ไหม เดินต้องระวังนั้นเป็น slope อะไรเนี้ยเดี๋ยวหัวทิ่ม นะเป็นใช่ไหมเป็นรถอนาคตแล้วอ่ะ นี่ฝาหลังไฟฟ้า นะครับ Iconic 6 Iconic 6 ก็จะยาวขึ้นมาหน่อย ด้านหลังเป็น slope ราคาไม่รู้เหมือนกัน Stargazer อันนี้ออกใหม่ นะครับ หน้าตาจะคล้ายๆกับรุ่นพี่เขาอะนะครับ Staria คล้ายๆ Staria ความสูงประมาณเกือบ170นะรถ นั่งสบายน่าจะนั่งสบายนะ ไม่มีราคาให้ดูนะจ๊ะ ด้านท้ายดูไฟ ดูไฮเทคมาก สีดำดูสีขาวดีกว่า สีขาวก็สวยนะ มาบูธเปอร์โย ด้านหน้าเป็น E 2008 นะครับ408 PHEV ตัวเตี้ย นะ5ประตู5ประตู นะครับท้ายสวยเนี่ยเดี๋ยวนี้รถไฟฟ้า ท้ายสวยหน้าสวยเนาะ หน้าล้ำมากเลยอ่ะ2008 คอน Sport Concept เป็นไง แหลมเลย ORA Good Cat ตอนนี้อยู่ที่บูธ GWM Great Wall Motor ด้านหน้าเป็น Good Cat แล้วก็เป็น แท้ง500นะครับ สีดำ เป็นตัว5ประตูนะ5ประตู SUV Jolion นะครับ สีในจอจะสวยมาก ตัวจริงจะสีเข้มกว่านิดนึงนะ H6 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 นี่แอบเห็นขายป้ายแดงเยอะเหมือนกันนะ H6 H6 ข้างบนก็เป็นแท้งสีขาว ตอนนี้อยู่บูเลกซัส ด้านหน้าเป็น RZ 450e
หนังอะไรนะพี่ชื่อหนังอะไรนะหนังตัวพรีเมียมอ่ะ
ราคามองไกลๆอยู่3 ล้านกว่าบาท3.8 ล้าน นะครับ ตากล้องมากันเพียบ RX 450 และ UX 300e คัน จานเล็กๆหน่อย หน้าตาสวยนะ ราคามองไม่เห็นราคาอยู่3 ล้านกว่าบาท 3.49 ล้าน นะครับ UX 300e นะครับ RX 450h อ้าวอยู่บูธโตโยต้าสักที นะครับด้านหน้าเป็น Altis GR Sport นะครับ CHR GR Sport ล้านกว่าบาท นะครับ แล้วก็ตัวออกใหม่ Yaris นะครับ5ประตู เปลี่ยนหน้าแล้ว นะครับ 684,000 บาท ซูมราคาให้ดูกัน เปลี่ยนหน้าแล้ว เปลี่ยนหน้า ก็ ดูสวยขึ้นมาหน่อย
You MGM stand there for long time.
อันนี้จะเป็นสีเทา
Yeah.
สีเทา สีแดง นะครับ ยาริส เอทีฟ โมเดลิสต้า นะครับ อันนี้ไม่ต้องรีบถ่าย เดินถ่ายเรื่อยๆ ถ้าแนวตั้งต้องถ่ายนาทีหนึ่งใช่ไหม แนวนอนไม่ต้องรีบถ่าย เดินชิวๆ รีโว ไฟฟ้า BEV ไฟฟ้าคอนเซปต์ ไม่เปิดเครื่องให้ดูนะ อีกคันนึงเป็นพี่อู๊ด พี่อู๊ด พี่อู๊ด สวยไหม โตโยต้ามาถูกทางแล้ว BZ4X นะครับ จอด ให้ชมโฉมมาแล้ว มีเท่าไหร่นะ 100-200 คันป่ะ เฮ้ย ใส่โป่งล้อมาเหรอ โคโรล่าครอส คนดูสนใจเยอะ อันนี้เป็น แท็กซี่ แวน คุณน่ารัก เป็น EV นะครับ อีกหน่อยก็ต้องมี เอาเป็นไฮบริดว่ะ
ไปมีรถตู้ฮุนไดอีก
กระบะเขาก็จะ อยู่ ออกมาอีกริมหนึ่ง นะครับ เป็นตัวนี้จะเป็นตัวเล็ก เล็กโค ล็อกโค ล็อกโค นะครับ ขับ4 1.25 ล้าน นะจ๊ะ ขับ4ป่ะวะ 2.8 อ่ะ อ้าว มาเซราตีเขาก็มาด้วยนะ ตัวนี้ถ่ายไปรอบแล้วไม่รู้จำชื่อไม่ได้แล้ว เดี๋ยวดู <laughs> เดินไปดูชื่อด้านหลังก่อน ตัวคูเป้ คูเป้ พวงมาลัยซ้ายด้วยนะ Cielo MC 20ซุปเปอร์คาร์ ซุปเปอร์คาร์ กิบลี่ กิบลี่ มาเซราตี กิบลี่ หน้าเป็นเอกลักษณ์ เหลืออีกประมาณ7ยี่ห้อครับเริ่มหมดแรง <laughs> ถ่ายมาประมาณ7ยี่ห้อแล้วเหลืออีก7ยี่ห้อ ออดี้ หน้าบูธจะเป็น RS4 RS5 คูเป้4 2ประตู TT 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 กี่ล้านวะ 3.59 ล้าน นะครับแล้วก็จะเป็น A3 Sportback 2 ล้านกว่าบาท2 ล้าน 4 2449 2,449,000 บาท นะครับ บูธตรงข้ามกันจะเป็น MG ออกใหม่ MG ES ออกใหม่ 959,000 บาท ถ้าเป็นแวนนะ ถ้าประตูแวน นี่เป็น MG ZS นี่ด้านหลัง ด้านหลังสวยไหม ZS EV MG4 นะครับ MG4 ด้านใน จะเป็น Maxus อ่านอย่างนี้ป่ะเป็นแวนนะ เป็นแวน Maxus สวยเนี่ยคนเยอะคนดูเยอะมากเลยอะ Maxus เป็น หน้าเหมือนจะเล็กกว่า เอาผ่านหน่อยหนึ่ง ใช่ไหม เตี้ยกว่าเอาผ่านหน่อยหนึ่งนะ แล้วจะเป็น ES อยู่ข้างๆ นะครับคนเยอะมากไปละ อ้าวมาถึง Honda สักที <laughs> เริ่มหมดแรง Type R จ้า ด้านหน้า บูธ Honda เป็น Type R นะครับ ที่มีแต่คนบอกว่า ขับดีมาก นะครับเท่าไหร่5 ล้าน City Hatchback อันนี้4ประตู และตัวที่ออกใหม่โอ้ลืมไปได้เลย ลืมไปได้ยังไง WRV ออกใหม่ นะครับ ด้านหน้าเป็นสีแดง นะครับด้านหน้าเป็นสีแดง WRX R WRV RX RS นะครับราคาไม่เห็นเลย WRV Modulo ราคาเท่าไหร่วะเดี๋ยวดูหน่อย เสียงวิสูดังหน่อย
กับรถยนต์อเนกประสงค์7ที่นั่งยอดนิยมแห่ง
869,000 บาท
Mitsubishi Xpander ใหม่
คนดูเยอะมาก
เหนือกว่า
ได้รับความนิยม
ความประณีตและใช้วัสดุคุณภาพสูงในการตกแต่งจัด
นะจ๊ะ ตรงข้าม Honda จะเป็น Mazda นะจ๊ะ คนดู น้อยกว่า Mazda มากเอ้ย Honda มาก
ที่มีคุณสมบัติสะท้อนความร้อน ระบบปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารตอนหลังและช่องเสียบ
รุ่นใหม่
USB ทุกที่นั่ง
ยังไม่เห็น
ไม่
อ๋อเป็น
กับหน้าจอเครื่องเสียงขนาด
MX 30ด้านใน เดี๋ยวเข้าไปดูกัน นี่ MX 30เป็นไฟฟ้านะ เป็นไฟฟ้า ถ้าล้านกว่าบาทจะดีมากนะ ถ้าเป็น2 ล้านนี่ <laughs> เนี่ยนี่สีใหม่ป่ะสีทอง สีใหม่ CX5
ตกลงของเชื้อ
มิตซูเสียงดังเราดูซูซูกิก่อน
ทุกเส้นทางกับ All Round Advanced Safety Technology พร้อมดูแลและปกป้องคุณแบบ
จิมมี่
360 องศา สุดกว่ากับเทคโนโลยีเพื่อชีวิตแบบ smart
หล่อไหม มี แถมชุดแคมปิ้งด้วย
สั่งงานผ่านสมาร์ทโฟนด้วย Mitsubishi Remote Control
สวิฟ
จอดตรงไหนก็หาง่าย
ขายดิบขายดีนะ
สามารถสั่งเปิดไฟหน้ารถผ่านสมาร์ทโฟนได้ทันที
มือสองผมมีอยู่นะ เซเรดิโออันนี้แต่งสวยเนี่ย
Reservation สะดวกยิ่งขึ้น
แต่งล้อก็เงาเงา
สั่งเปิด อัตโนมัติ Vehicle Reminder มั่นใจปลอดภัยมากกว่า
สวิฟ สี
ด้วยระบบแจ้งเตือนสถานะการจอดของรถ
โอวัลติน นะครับแล้วก็มีสีขาวอยู่ด้านข้าง
ที่สุดแห่งความสมบูรณ์แบบ ผสานความเป็นทีู่สุดเพื่อก้าวข้ามทุกข้อจำกัดกับ Mitsubishi Outlander PHEV รถไฟฟ้าที่ให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องจุดชาร์จไฟ
มิตซ Xpander Cross
เพราะนี่คือรถ Plug-in Hybrid SUV ที่ขับเคลื่อนได้ถึง
Xpander Cross
3 ระบบ ทั้งไฟฟ้า 100% ไฮบริดและขับเคลื่อนด้วยน้ำมัน
ไททัน
พร้อมโหมด Self Charge ชาร์จไฟเองได้ในขณะขับขี่หรือหยุดนิ่ง มาพร้อมสมรรถนะที่สมบูรณ์แบบด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่
มีพริตตี้ให้ดูด้วย
สร้างกำลังการขับเคลื่อนจากพลังงานไฟฟ้า
ไททันนะจ๊ะอันนี้
ทำงานผสานกับเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร เมื่อต้องการกำลังจากเครื่องยนต์ที่มากขึ้นตามสภาพการขับขี่ และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ดีที่สุดของ Mitsubishi
โอ้ย นู่นไปดูด้านใน
SAWC
โอ้โหสี สวย
Super All Wheel Control ที่ยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมในทุกสภาพเส้นทาง
อันนี้จะเป็นตัวเตี้ย สี Ralliart
ขับขี่ใกล้ไกลก็สบาย ด้วย 3 โหมดขับขี่ที่ปรับได้อัตโนมัติ
ไงสวยปะตัวเตี้ยสวยปะ
ขับในเมืองเงียบ ประหยัดพลังงานปราศจากมลภาวะ
นี่
ด้วย EV Drive Mode ทำความเร็วได้ดั่งใจด้วย Series Hybrid Mode ขับลุยขึ้นทางลาดชันด้วย
XRT หน้าใหม่ปะ วะ
Parallel Hybrid Mode
หน้าใหม่เว้ยหน้าใหม่
นอกจากนี้ยังจัดเต็มด้วย Advanced Safety Features ระบบความปลอดภัยที่พร้อมปกป้องคุณในทุกเวลาของการขับขี่
ด้านข้างก็มีโชว์ตัวแคมปิ้ง
พร้อมการรับประกันแบตเตอรี่นานสูงสุดถึง 10 ปี หรือ 160,000 กิโลเมตร
แล้วก็ปาเจโร่สปอร์ต
เราจึงมั่นใจว่า Mitsubishi Outlander PHEV เป็นคำตอบของรถไฟฟ้า
ขายดิบขายดีอยู่
Mitsubishi ของคุณ
มาต่อที่นิสสัน
ด้วยฟรีค่าแรงบำรุงรักษาตาม
ด้านหน้าเป็นอเมร่า
และเคมีภัณฑ์ตลอดระยะเวลา
เป็นคลิก
5 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตร และแต่ระยะใดถึงก่อน
e-power ดอกเบี้ย
หมดความกังวลกับค่าอะไหล่ที่อาจปรับตัวในอนาคต
ถูก 1.99
พร้อมดูแล
แล้วก็เป็นเทอร่า
ช่างเทคนิคผู้เชี่ยวชาญอะไหล่แท้คุณภาพสูง
เทอร่า
และสามารถเข้ารับบริการที่ศูนย์บริการที่ครอบคลุมกว่า
สีเทาฟ้า
2 ล้านแห่งทั่วประเทศ โปรแกรม
นะครับแล้วก็เป็นไททันเฮ้ย
เยียวยา
นาวาร่า
โปรแกรมสามารถดูแลลูกค้า
44X
พิเศษของเราให้สบายใจที่สุด
ขับ 4
ยิ่งเข้ามาให้เราดูแลแบบต่อเนื่องยิ่งได้รับสิทธิพิเศษมากขึ้นแบบต่อเนื่อง
นะครับ ขับซี่
เพื่อให้รถยนต์ของคุณเป็นสมรรถนะทุกอายุการใช้งาน
ครับสวยป่ะ
ดูแลคุณแค่ สโลแกนเพื่อให้เจ้าของรถยนต์ที่
ถึงอีซูซุสักที ด้านหน้านะครับ มี 3-4 คัน MU-X นะครับ Phantom Edition X Series เทาคาดดำแดง เป็นสีเทานะสีโปรโมท โชว์อยู่หน้าบูธสีเทา D-Max นะครับ V-Cross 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 สีขาว X Series นะจ๊ะ ตอนนี้อยู่หน้าบูธ BYD อันนี้เป็นตัวที่อยู่บนแท่นเลย แข็ง อ่านแข็งมาวะ BYD Atto 3ขายดิบขายดี แถวเต็นท์มีขับด้วยนะเนี่ย นะครับ Dolphin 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 5 ประตู5 ประตู สีม่วงเว้ย
จองแล้วครับ จองแล้ว ราคาประมาณการ เป็นการประมาณการ
BYD Atto 3แล้วอีกคันหนึ่งที่อยู่ด้านหน้านะเป็น4 ประตู4 ประตู4 ประตู ฮาน EV เป็น4ประตูนะจ๊ะ อ่ะมาปูดปอร์เช่ต่อ ก่อนที่เราจะหมด แรงซะก่อน 718 เปิดประทุน นะครับ ไทคานอยู่ด้านหน้า ไทคานอยู่ด้านหน้า ราคาเท่าไหร่วะ12 ล้าน 911สีสวยนะถ่ายหน่อย 911ซูมราคาให้ดูกันหน่อย24 ล้าน ข้างในเป็นพานาเมล่า นะจ๊ะ แล้วก็ไฮไลท์ของงาน ไฮไลท์ของงาน นะจ๊ะ เนตรามีอะไรบ้าง อ๋อมีชุดแต่ง เนต้าเอสอยู่บนเวที เนต้าเอส ข้างๆจะเป็นเนต้าวี ติดสติ๊กเกอร์มารอบคัน 500,000 กว่าบาท ระหว่างรอเบนซ์ ถ่ายซูบารุเล่นกันก่อน Forester โปรโมท Forester ด้านหน้าสองคันแล้ว WRX ด้วย เบนซ์ G ด้านหน้าเป็น GLC 43 4MATIC CLS CLS มีเพลงด้วยต้องพูดแทรกๆหน่อย CLS 53 GLC นี่5 ล้านกว่าบาท แล้วก็เป็นตัว GLE มีเพลงด้วยนะ GLE นี่อยู่ประมาณเท่าไหร่วะ มองราคาไม่ทัน <laughs> น่าจะประมาณ7 ล้านกว่าบาท SL 43 SL 43 และดาวเด่นของงานนะ EQB ฮะ2 ล้านกว่าบาทป่ะ EQB ดาวเด่นของงานอยู่ด้านหน้าเลย ออกใหม่ออกใหม่ EQS ใช่ป่ะ7 ล้านกว่าบาท C350 AMG ด้วยเนี่ย C300e เพลงดังมากเลยอะกลัวติดลิขสิทธิ์มากเลย อันนี้น่าจะเป็นอะไร S580 เป็น plug-in แล้วไฮบริดหมดแล้ว GLC 300 E 3 ล้านกว่าบาท3 ล้าน 8 3 ล้าน 8อันนี้เป็นตัวเก่า C220D ยังขายดีอยู่นะ2 ล้านกว่าบาท ใช่ป่าวะ E220D นี่น่าจะ3 ล้านกว่า3 ล้าน 6นี่วันนั้นเจอที่ แถว เกษตร ไม่บักแต่ยังไม่ได้เอาคลิปลง นะฮะถ้าไม่มาเห็นตัวนี้ก็คงจำไม่ได้ <laughs> แล้วก็สีเขียว G อะไร <laughs> นั่นแหละ <laughs> จำไม่ได้ แถมบูธเทคอาร์ต ของ Porsche เขา นะจ๊ะ เทคอาร์ตอันนี้รุ่นอะไรวะ Carrera 4 GTS Tech Art ดูหล่อขึ้นมาเลยนะ สีแดงสีแดง นี่สีขาวก็โหดนะครับสีขาว ดูแม็กซ์ก่อน เทอร์โบ 91 เทอร์โบ S เทคอาร์ตไม่มีคนถ่าย ถ่ายเขาหน่อยเฮ้ยรถสวยๆ นะครับ เทคอาร์ต 911 สีดำ โอ้โห ลิ้นนี่ ขับนี่ต้องจอด VIP อย่างเดียวเลยเนี่ย ขับตามถนนนี่ต้องโคตรระวังอ่ะ สวยปะ สีฟ้าสีฟ้า ครับเริ่มจะหมดแรงแล้วนะจ๊ะ อันนี้เป็นวูดบาบัส อันนั้นพี่แชมป์300ถ่ายคลิปอยู่ เราจะไล่ดูกันหน่อย อันนี้เป็น โอ้โหชุดแต่งบาบัส จีคาชุดแต่งบาบัส อันนี้เป็น S ชุดแต่งบาบัส โห คันนี้แพงจริง อ้าวพี่แชมป์ยังเดินมา เข้ากล้อง ไงสวยไหม เนี่ยพี่แชมป์ยังเดินมาเข้ากล้องอยู่ น่าจะหมดแล้วนะเนี่ย ยังอยู่ของบาบัส มีเรือด้วย เรือบาบัส แล้วก็ G Class บาบัสสีฟ้า ก็สวย สีฟ้าเห็นไหม